แกตัวเบลเลอร์เลยฮะ เธอทำให้ฉันหัวร้อน
Hello? Hello?
ฮัลโหล ฮัลโหลด้วยฮะ หมดไปแล้วฮะสี่สิบสามนาทีนะว่องไวเหลือเกิน แพ้ไปหน่อยฮะสงสัยจะ ไม่ไหวฮะ
Do you know about copper?
สงสัยจะไม่จบนะต้องเล่นอีก part หนึ่งนะดูท่า ไม่ได้จบจริง
Oh, please.